สวัสดีครับผมบาสนะครับวันนี้ก็จะมาแต่งปืน cr-56 นะครับเป็นปืนพวก Assault Rifle ที่ผมจะเปลี่ยนให้เป็น Marksman Rifle นะครับจะเปลี่ยนให้เป็น Marksman Rifle ยังไงคือมันจะมี magazine อันนึงที่มันเป็นกระสุน 7.62 เหมือนกับ SKS และ EBR 14 เลยกระสุนตัวนี้แหละจะเปลี่ยนให้ cr-56 ให้เป็น sniper ผมบอกเลยโคตรโหดมาดูของแต่งชิ้นอื่นกันชิ้นแรกบาเรลผมจะใส่เป็นตัวที่ 2 เพราะมันบวกระยะยิงเยอะที่สุดต่อมา optic แน่นอนครับเราจะมาแต่งให้เป็น sniper เราก็ต้องใส่ scope sniper อันต่อมาสต็อกผมจะใส่เป็น XRK เพราะมันเท่และทำให้ดูเหมือน sniper นี่แหละเหตุผลที่ผมใส่ สุดท้าย grip ผมจะใส่เป็นเล็งไวเพราะไม่มีของแต่งชิ้นไหนเลยที่ช่วยเล็งไวถ้าไม่นับ magazine 7.62 นะโอเคของแต่งก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากผมแต่งปืนอะไรใส่ของแต่งแบบไหนจะแต่งให้เกมแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับโอเคก่อนจะไปดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปโอเคถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ เข้ามากลางเกม ว่าแต่ ขอเป็น sniper ตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่สิตรงนี้ไม่เหมาะ เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใจเย็นน้องบ้าวใจเย็น ใจเย็นน้องบ้าวโอ้คนไทยด้วย ไอ้เหี้ยโอ้เพื่อนรัด นี่2 เม็ดล่วง นี่เฮ้ยเสร็จแล้วโดนคัตเตอร์ตายไปแล้ว เม็ดเดียวเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวโผล่มาโผล่มา เม็ดเดียว ไม่เม็ดหนึ่งละไม่เม็ดหนึ่งเอา2 เม็ด มาสิจ้าไปไหนกันหมด headshot ไหนพอเด้ โพดีโพดี หาใครเหรอเพื่อนอยู่ข้างหลังนี่ โอ้โหมันไม่มองมันไม่มองมันไม่เห็นผมได้ไงวะเปิดประตูมามันต้องเห็นผมดิ เฮดช็อต โอ้ยโอ้ใน2ก็ยังดี เอ headshot โอ้ยเอ้าอยู่ไหนวะ โอ้โห Headshot เฮ้ย เกือบแล้วโอ๊ย ตัวเดิม สเต็ปความจริงอุ้ยเชี่ยตัวเดิมอีกแล้ว เอาขึ้นไม่ได้อีกอ๋อระเบิด เฮ้ย เอาตาย เอ๋ เอ๋ headshot ไปหนึ่ง โดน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  นี่โดน เออไงมาแล้วเหยื่อมาแล้วมาแล้วมาแล้วโผล่ตรงนี้โป๊ะโป๊ะอ้าวแลกกันไป เพื่อนเข้าไปเลยเพื่อนประเดิมเลยเพื่อน ซัดกันเลยซัดกันเลยเออนี่ ขอขึ้นตรงนี้ได้ก็พอใจแล้ว
Hello.
เอ้า อะไรครับ <laughs> จะปีนขึ้นมาทำไมครับ โอ้หอบังซากหอบัง headshot ไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยเรียบร้อย snipe headshot snipe อ้าวหมดเร็ว10 นัดเอง ไปเพื่อนหน่วยกล้าตาย เดี๋ยวสอยให้เพื่อนเดี๋ยวสอยให้เดี๋ยวคุ้มกันให้เดี๋ยวคุ้มกันให้ โอ๊ย อีกแล้ว โอ้โชคดีที่เกิดอยู่ตรงนี้ เอ้าชนะ
Domination. Capture and defend the objectives.
โอ้โอ้ย เอ้า รอดมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ดังเพื่อนดัง เฮ้ย ตัวนึงอีกตัวนึงอ้าวตายไปแล้ว โอ้ยมันเห็นได้ไงวะ เสร็จไปหนึ่ง
Friendly care package inbound.
Headshot เดินมาเดินมา อยู่บนนี้เพื่อนบนนี้
Losing Alpha.
หวัดดีหนึ่งหัว สองหัว
Hold two objectives. Take them back.
ผมออกมาโอ้หัวไม่
Alpha.
เฮ้ย
Enemy at the garage. Losing Charlie.
หัวเน้นๆ
Securing out all the objectives.
เปลี่ยนทางกันแล้วสินะ จะคุ้มกันให้เพื่อน หัวหนึ่ง
Hostiles taking Alpha.
หัวสอง
Trophy system deployed.
sniper ต้องเปลี่ยนที่อยู่ตลอดเวลา ไม่มันยึดไปแล้ว หัวหนึ่ง
We've taken the lead.
อ้าวเพื่อนเราตายได้ไง
Assist your team at A. We've got two objectives. Lock it down. We're holding all points.
ตายเหอะตายเหอะตายเหอะ นี่ เอ๊ะ อยู่ข้างบนเพื่อน เอ๊ะ ขอนัดหนึ่งขอเล็งหัวนิดนึง เอาไอ้เพื่อนหมด <laughs> กำลังจะเล่นกับมันอยู่ เอ๊ะ เดี๋ยว ยัง ไปตรงนั้นไง หมดเชี่ยกระสุนหมดโอ้ยโอเค <laughs> restock พอดี พี่ขอตัวหนึ่งนะขอตัวหนึ่งก่อนขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง เออได้พอดี <laughs> ชนะสองตาติดเลย